โดยเฉพาะ content creator ยูทูบเบอร์นี่ก็พากันใส่เยอะแยะมากมายครับ รวมไปถึง 3 ท่านนี้ด้วยนะ พี่อีทพี่ลาล่า แล้วก็โอปป้าฮงครับ น่ารักและสดใสมาก ๆ เรียกว่าตามเทรนด์สุด ๆ นะครับ แต่ก็ไม่วายนะ มีดราม่าชาวเน็ตเนี่ยเขาก็บอกว่าพี่ลาล่า มันดูไม่เหมาะสมหรือเปล่า อะไรยังไงนะ ถาม 3 คนนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยครับ เชิญครับ
ตัวแม่อย่างเรานะคะได้ใส่ไปแล้วเราก็เลยอยากให้เห็นตัวพ่ออย่างแฟชั่น ถ้าใครจำโปงลางสะออนได้พี่อีทเป็นผู้นำแฟชั่นของผ้าอีสานผ้าไทยของเราจริง ๆ ที่เอาสโลงมาใส่
อ๋อใช่ครับไอ้ที่ใส่กระโปรงแล้วก็เต้นเต้น
ผมว่าดีนะ ต้องขอบคุณคนที่เขาทำกระแสหลายๆคน คือทำให้ปลุกกระแสความเป็นไทยขึ้นมาเนี่ยเราลองมาใส่ชุดไทยแบบทำเป็นคอนเทนต์กันก็ได้ ผมว่ามันเป็นสิ่งดีนะ
ก็ถือว่าสบายใจที่ใส่ชุดไทยครับผมสบายใจมากๆ
มันก็จะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างเราก็ถือว่าเป็นการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ในรูปแบบของโปงลางไปแล้วแบบว่าครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ชุดไทยก็กลับมาอีกแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่เผอิญเรามีความรู้เราเลยอยากจะอธิบาย แค่อยากอธิบายเพราะไม่อยากปล่อยผ่าน ถ้าเขาบอกว่าถ้ามันไม่เหมาะสมอยากจะให้ดูชุดออกรบของหญิงสมัยก่อนตะเบงมานเซ็กซี่มากเลยนะจ๊ะ ถ้าในแบบของลาล่าลาล่าคิดว่านี่คือแฟชั่นที่แบบมันไม่ได้น่าเกลียดจนแบบโอ้โหเราไม่ได้ใส่จีสติงคว้านนั่นคว้านนี่ออกมา มันยังมีส่วนที่มันมีความแบบว่าดีไซน์ที่พอเหมาะพอเจาะพอเจาะและน่ารักจำเป็นจะต้องแยก เราจะอธิบายตลอดว่าจำเป็นจะต้องแยกในความอนุรักษ์และประยุกต์ เพราะว่าทุกวันนี้โลกมันล้ำสมัยไปไกล ฉะนั้นนะอย่ามองแค่ว่าวันนี้เรารักวัฒนธรรมอยู่คนเดียว ตัวพี่ล่าก็โคตรรัก ถ้าไม่รักวันนี้จะไม่นำเสนอออกมาในรูปแบบนี้ เพราะอยากจะให้ความเป็นไทยของเราอะเผยแพร่ไปและเข้าใจได้แบบง่ายๆ คนที่ติคนอื่นลองเปิดใจใส่ดู
ก็ใครที่อยากทำคอนเทนต์ก็ทำไปได้เลยอย่างที่บอกนะคะว่าอะไรเป็นไวรัลเขาก็ทำกัน
ใช่นะครับ ชอบคำว่าอนุรักษ์และประยุกต์เนาะจะได้แบบตามโลกทันด้วย
อืม
ครับ